Benz e200 facelift ดูแลอย่างไรไม่ให้กินข้าวลิง ถ้าคุณดูคลิปนี้จบ มันจะช่วยให้คุณรู้ว่าการที่จะขับรถเบนซ์สักคันในชีวิต โดยเฉพาะรถเบนซ์ E-Class w สอง หนึ่ง สอง โฉม facelift e200 Executive คันนี้นะ คุณควรต้องดูคลิปนี้ให้จบ เพราะว่ามันจะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณต้องรู้ คุณต้องเตรียมเงิน แล้วคุณต้องเข้าใจในเวลาที่คุณใช้งานมันอ่ะแต่ก่อนที่จะไปดูรายละเอียด วันนี้ผมวินคาก็จะพาดูคร่าวๆรอบคันนะสักเล็กน้อยเนี่ยตอนนี้รถอยู่ในห้อย ซึ่งรถคันนี้เนี่ยเรื่องราวของเขาก็คือลูกค้าเนี่ยเขาใช้งานมาแล้วประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน กิโล ก็เลยอยากจะเอามา service ก็คือไม่อยากจะขับแบบขาดความมั่นใจหรือไม่อยากเสียกลางทางไม่อยากกินข้าวลิงวันนี้จึงดูคลิปในออนไลน์นะครับเห็น benz vip มีอู่บริการ มีอู่ service มาตรฐานก็เลยมาทำนะครับในส่วนของซ่อมก่อนเสียอ่านี่ฮะก็คือซ่อมก่อนเสียนะท่านผู้ชม ซึ่งจากการที่ช่างของเราได้ตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยเขาก็จะพบว่ามีหลายการมีหลายรายการนะที่จะต้องซ่อมก่อนเสียอ่าเดี๋ยวผมจะพาไปดูรายละเอียดที่ด้านหน้า เบื้องต้นสำหรับ e200 Executive เนี่ยคันนี้เป็นปี สิบสาม นะ ภายในก็จะได้เบาะหนังสีดำเนี่ยนะท่านผู้ชม การตกแต่งภายในก็จะมีลายไม้ แล้วก็พวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัยสี่ก้าน แบบคลาสสิก เกียร์อัตโนมัติเกียร์คออยู่ตรงพวงมาลัยแล้วพอเป็นตัว facelift เนี่ยตัว facelift จะเป็นแบบนี้คือเกียร์คอทุกคันแล้ว แล้วก็เป็นเกียร์ตูดเล็กอย่างนี้ตรงนี้ ภายในก็จะมีนาฬิกาอยู่ตรงคอนโซลกลางนี่ฮะ ถ้าเป็นโฉมก่อน facelift เนี่ยมันจะอยู่ในมันจะอยู่ในหน้าจอเรือนไมล์ แต่คันนี้ใน facelift มันก็จะอยู่ตรงคอนโซลกลาง ง่ายๆก็คือแบบนี้ แล้วก็เกียร์ก็จะเป็นเกียร์ตูดเล็กแบบนี้อ่ะโอเคนะในส่วนของภายในสิ่งสำคัญที่จะทำให้รถรุ่นนี้ ไม่กินข้าวลิงนะ สิ่งที่จะต้องดูแลก็แน่นอนฮะ ระบบการรั่วซึมของของเหลวน้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ น้ำยาหล่อเย็นพวกนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญของการรั่วซึม โดยเฉพาะปัญหาในส่วนของปั๊มน้ำวาล์วน้ำเนี่ย เมื่อรถมีอายุ สิบ ปีขึ้นไป จะเจอทุกคัน แล้วคันนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นโฉม facelift เป็นเครื่องยนต์ใหม่ เกียร์ใหม่ แต่ก็ยังมีปัญหาคล้ายๆเดิมอยู่ สำหรับสเปคเครื่องยนต์ก็จะเป็นเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ สองจุดศูนย์ ลิตร รหัสเครื่องยนต์ก็ เอ็ม สองเจ็ดสี่ นะ เอ็ม สองเจ็ดสี่ นี่ความจุ สองจุดศูนย์ ลิตร แรงม้าสูงสุดก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้า ส่วนแรงบิดสูงสุดก็อยู่ที่ประมาณ สามร้อย นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ เจ็ด สปีด ก็จะให้อัตราสิ้นเปลืองประมาณ สิบสามถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อลิตร นี่ก็คือสเปคคร่าวๆของเขานะท่านผู้ชม ทีนี้ปัญหา ของรถที่ใช้มาแล้ว สิบ ปี เลขไมล์ประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน เนี่ย ที่ช่างของเราได้ตรวจพบนะ โดยใช้ คอมพิวเตอร์สตาร์ แล้วก็ช่างก็จะเป็นช่างผู้เชี่ยวชาญที่มีประสบการณ์ในการเรียนรู้เบนซ์เนี่ย จากศูนย์เบนซ์มาก่อน กว่า ยี่สิบ ปีแล้ว ก็จะพบหลายอย่างท่านผู้ชมจึงมีการรื้อออกมา อันนี้นี่ก็คือสภาพของการรื้อภายในห้องเครื่องยนต์นะ อ่ะสิ่งที่ เราเจอก็จะมีดังนี้ อ่ะเดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังนะ ปั๊มติ๊ก หนึ่งตัว หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ลูกลอย หนึ่งตัว เก้าพันแปดร้อย โอริงปั๊มติ๊กหนึ่งตัว หนึ่งพันสองร้อย บาท วาล์วน้ำ เก้าพันห้าร้อย บาท น้ำยาหม้อน้ำ สอง ลิตร ลิตรละเก้าร้อย รวม หนึ่งพันแปดร้อย บาท ปั๊มน้ำ ตัวนี้เป็นปั๊มน้ำไฟฟ้านะ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาท โอริงท่อร่วมไอดี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า บาท ท่อแวคคัม แปดร้อย บาท แล้วก็ค่าแรง แปดพัน รวมทั้งหมดก็ประมาณ เจ็ดหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบเก้า บาท เนี่ยท่านผู้ชม นะ โอเคนะ เจ็ดหมื่นห้าพัน ก็ถือว่า ราคาก็สูงพอสมควรสำหรับการ maintenance แต่ว่าการทำแบบนี้ ก็จะลดปัญหาในส่วนของการกินข้าวลิงนั่นเอง นะทำแบบนี้ท่านผู้ชมนะ คนไหนที่จะซื้อรถรุ่นนี้ ผมถือว่า เป็นจุดที่คุณต้องรู้จุดที่คุณต้องดูให้ดีและต้องเข้าใจนั่นก็คือในส่วนของระบบเลือดซึม ปั๊มน้ำวาล์วน้ำพวกท่อน้ำข้างเครื่องพวกออยเครื่องออยเกียร์ เนี่ยคุณต้องระวังนะการซื้อรถมือสองมาเนี่ย ต้องมาตรวจสอบแล้วมาทำแบบนี้จะได้ไม่มีปัญหาเพราะว่าถ้าหากว่า ปั๊มน้ำมันเสียเนี่ย มันอาจจะทำให้ เครื่องยนต์นั้น ขาดน้ำ ระบายความร้อนไม่ทันก็เกิด overheat ได้ท่านผู้ชมก็จะเสียเงินในการ ซ่อมเครื่องหรือว่าเปลี่ยนเครื่องช็อตบล็อกเนี่ยก็ มากกว่า สองแสน บาท ซึ่งค่าใช้จ่ายมันค่อนข้างสูงแต่ถ้าเปลี่ยน ปั๊มน้ำอ่าปั๊มน้ำวาล์วน้ำ เต็มที่ก็ สองหมื่น กว่าบาทไม่ถึง สามหมื่น บาทนะอย่างรายการนี้ก็คือมี ปั๊มน้ำเนี่ย หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทแล้วก็ในส่วนของวาล์วน้ำก็ประมาณ เก้าพันห้าร้อย บาท ถ้ารวมค่าแรงก็ก็คงไม่ถึง สามหมื่น นะถ้าทำสองรายการนี้ ก็ประมาณนี้นี่คือจุดหลักๆหรือว่าจุดที่คุณต้องรู้ในส่วนของ เอ็ม สองเจ็ดสี่ นะ ซึ่ง เอ็ม สองเจ็ดสี่ เนี่ยจะอยู่ใน E-Class Facelift อ่า e200 Facelift ผลิตตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม ถึงปี สองพันสิบหก เพราะว่า ดับเบิลยู สองหนึ่งสอง เนี่ย จะเริ่มผลิตตั้งแต่ปี สองพันเก้า ถึงปี สองพันสิบหก จำหน่ายในประเทศไทยประมาณปี สองพันสิบ จะมีเครื่องยนต์อยู่ สอง แบบนะถ้าเป็นในส่วนของ ตัว เบนซินกับดีเซลถ้าเป็นเบนซินจะเป็น เอ็ม สองเจ็ดหนึ่ง Evo ถ้าเป็นดีเซลก็เป็น โอ เอ็ม หกห้าหนึ่ง เป็นสี่สูบทั้งคู่แต่คันนี้เนี่ยพอ facelift ก็จะเป็น เอ็ม สองเจ็ดสี่ ก็คือเป็นเบนซินเทอร์โบ สองจุดสอง ลิตร คันที่ผมได้ทำอยู่นี่เองอ่าซึ่งปัญหานะถ้าเป็นดีเซลก็จะเป็นเรื่องของหัวฉีด ท่อร่วมไอดีตัน อืดควันดำวิ่งไม่ออกนั่นก็คือลักษณะของเครื่องยนต์ดีเซลแต่ถ้าถ้าเป็นเบนซินเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นปัญหาเรื่อง เฟือง camshaft เฟือง advance mark เคลื่อน เนี่ยปั๊มน้ำวาล์วน้ำ เนี่ย ก็ประมาณนี้ก็คือมันก็จะมีข้อแตกต่างกันประมาณนี้แล้วก็ออยเครื่องออยเกียร์นะก็ลักษณะที่ผมพูดมาทั้งหมดนี้ ก็ให้ไปทำตามนี้ฮะตามตามบิลนี่แหละ ถ้าสำหรับคนไหนที่จะอ้างอิงนะก็ลองเอา รายละเอียดพวกนี้เนี่ยไปให้ช่างที่คุณมั่นใจ หรือให้เขาตรวจสอบก่อนทำก็ได้มันอาจจะมีรายการมากกว่านี้หรือน้อยกว่านี้ก็แล้วแต่เพราะรถมือสองสภาพแต่ละคันไม่เหมือนกันท่านผู้ชม คนใช้ไม่เหมือนกันสภาพถนนไม่เหมือนกันพฤติกรรมการขับขี่ไม่เหมือนกัน รถมือสองไม่มีทางที่จะเหมือนกันครับเพราะว่ามันใช้มาจากคนละคนนะปัจจัย ที่แตกต่างมันทำให้รถแตกต่างแต่ว่าโดยรวมก็อาจจะมีลักษณะที่ใกล้เคียงกันหรือว่าใกล้คล้ายกันนะก็ลองไปดู และสำหรับรุ่นนี้ตอนนี้เขาซื้อขายกันเท่าไหร่ก็มีหลายๆคนสนใจอยากจะถามเพิ่มนะ ราคาตลาดป้ายแดงก็สามล้านกลาง ประมาณสามล้านห้าในยุคปีสองพันสิบสามนะ แต่พอมาเป็นปีสองพัน ยี่สิบห้าเนี่ยผ่านมาแล้วสิบสองปีท่านผู้ชมมันก็จะอยู่ที่ประมาณสักหกแสนกลางๆ ก็มีแล้วเป็นเจ้าของได้แล้ว หกแสนกลางๆนะ แล้วก็โดยเฉพาะคนที่ไม่อยากจะซื้อไฮบริด ไม่อยากจะเล่น อี สามร้อย BlueTEC Hybrid คุณก็ต้องเลี่ยงรถไฮบริดมันก็จะเหลือเพียงแค่ e200 Facelift นี่แหละ ซึ่ง e200 Facelift ก็จะมี e200 Executive e200 Avantgarde นะตัวนี้เนี่ยเป็น e200 Executive เพราะว่ามันจะมีกระจังเนี่ยเป็นกระจังแบบคลาสสิก เนี่ยกระจังห้าเส้นเนี่ย ครับนี่คือแล้วก็มีดาวลอยเป็นฝากระโปรง เราเรียกว่าตัว Executive นะแต่ถ้าเป็นตัวอวกาศเนี่ยมันจะไม่มีดาวลอย มันจะดาวจะจมจะเป็นดาวขนาดใหญ่นะจะเป็นดาว ที่เน้นความสปอร์ตแล้วก็พวงมาลัยข้างในก็จะเป็นพวงมาลัยสามก้านแต่คันนี้เนี่ยเป็นพวงมาลัยสี่ก้านก็คือเน้นความหรูหรา ในสไตล์ของ การดูภูมิฐานการดูดีดูมีบารมีแต่ถ้าหากว่าเป็น อวกาศเนี่ยเขาก็จะเน้นความสปอร์ตนะภายในก็จะเป็น พวงมาลัยจะเป็นสามก้านถ้าอวกาศแต่คันนี้เนี่ยพวงมาลัยสี่ก้านนี่ก็คือข้อแตกต่างท่านผู้ชมแต่ด้านในเนี่ย ก็ มีทั้งสีดำ นะมีสีดำ คันนี้ภายนอกสีขาวภายในสีดำก็เน้นความหรูหราสง่างาม แล้วก็ในส่วนของตัวถังรถคันนี้ เผื่อมีคนไหนอยากจะดูเบื้องต้นนะผมให้ดูเบื้องต้นนี่ฮะตัวถังเดิมน็อตไม่ขยับ เนี่ยน็อตไม่ขยับ ซับใน บังโคลนหน้าเนี่ย เดิมมากเลย ถือว่ายอดเยี่ยมมากเลยท่านผู้ชม เนี่ย น็อตไม่ขยับเลยสติ๊กเกอร์ Active Bonnet ก็ยังอยู่ นะถือว่าตัวถังดีมากนี่เบ้าโช้คก็ ไม่เคย ผ่านการ ทำสีใหม่ก็คือสีเดิมจากโรงงาน แล้วคันนี้นี่ก็น่าจะมีการ service โช้คมาแล้วเนี่ยฮะมี mark อยู่ ก็ ประหยัดเงินนะครับไม่ต้องทำในส่วนของโช้คหน้าเนี่ยเขา service มาแล้วเนี่ยตัวถังเดิมมาก ตัวถังเดิมมากท่านผู้ชม เนี่ยฝากระโปรงหน้าไม่เคยรื้อไม่เคยถอดเลย ถือว่ายอดเยี่ยมมากเลยนะ นี่รถบ้านสภาพแห้งๆแบบนี้ อ่าแล้วก็ดูแลแบบนี้ก็ถือว่า ถูกต้องนะครับต้องขอชื่นชมเจ้าของนะที่มาดูรถแบบนี้จะได้ไม่เสียกลางทาง อ่าส่วนไฟหน้าของรุ่นนี้เดี๋ยวเรามาดูนิดนึง ท่านผู้ชมจะได้เห็นเนาะ ผมจะเห็น body รถนิดนึง เนี่ย Executive มันจะมีดาวลอยดาวฝากระโปรงแล้วก็กระจังหน้าเป็นลายถี่แต่ถ้าเป็นตัว ตัวอวกาศมันจะเป็นดาวจมขนาดใหญ่แล้วก็ ที่ฝากระโปรงไม่มีดาว ส่วนไฟตัวนี้เป็นไฟ ไฟตัว หลอดไส้เป็นหลอดไฮโดรเจนนะ มันจะมีไฟ แอล อี ดี Intelligent Light System ไฟตัวนั้นเขาเรียกว่าไฟฉลาดนะส่วนใหญ่จะอยู่ในตัวท็อปแต่ตัวนี้เนี่ยเป็นไฟที่ ก็มีข้อดีในส่วนของค่ารักษาต่ำแล้วก็เวลาขับตอนกลางคืนมันก็ สู้ฝนนะ คือไฟไฮโดรเจนเนี่ยมันจะเป็นลำแสงสีส้มๆใช่ไหมมันจะสู้ฝนแต่ถ้าเป็นไฟ แอล อี ดี เนี่ยส่วนใหญ่เป็นแสงสีขาวมันจะไม่ค่อยสู้ฝนก็ถือว่าเป็นข้อดีแล้วก็ maintenance ก็จะต่ำกว่า ถัดลงมาก็มีโครเมียมที่กันชนด้านหน้าเน้นความ หรูหรา luxury แล้วก็ parking sensor หน้าหกหลังหก ส่วนล้อ ก็เป็นล้อแม็กห้าก้าน เนี่ย เนี่ยคันนี้ก็รัดด้วยยางมิชลิน ล้ออันนี้ก็ล้อเดิมจากโรงงานท่านผู้ชม ก็ถือว่าโอเคมีร่องรอยการใช้งานบ้าง ส่วนซีรีส์ยางก็เป็น สอง สี่ ห้า สี่ ห้า สิบเจ็ด นะก็คือเปลี่ยนยางทั้งสี่เส้นสลับยางได้ก็เป็นข้อดีของเขา ก็หลักๆก็มีประมาณนี้ประมาณนี้ ก็คือโดยรวมก็ยังมีความสวยงามยังมีความทันสมัยอยู่ ยังยังไม่เก่าเกินไป บางคนอาจจะบอกว่าโฉมสีตาดูเก่าไปดูเป็นผู้ใหญ่ไปอ่ะถ้าใหม่ขึ้นมาก็จะเป็นไฟรวมก็ตัวนี้ก็จะดูดีกว่า เพราะว่าโฉมไฟแยก สองพันเก้า ถึงปี สองพันสิบสอง เนี่ยตอนนี้ราคาก็อยู่ที่ประมาณ ห้าแสน กลาง อ่าตัวนี้ก็จะแพงกว่าประมาณ หนึ่งแสน ถึง สองแสน บาทก็อยู่ที่ประมาณ หกแสน กลางเนาะก็แล้วแต่ว่าใครมีงบประมาณเท่าไหร่และชอบ แบบไหนแต่ถ้าต้องการความคุ้มค่าระยะยาวดูทันสมัยดูสวยงาม ก็ตัวนี้ก็ยังดูดีนะอีกห้าปีก็ยังดูดีอยู่เพราะไฟท้ายก็เป็นไฟท้าย แอล อี ดี เนี่ยเดี๋ยวผมจะเห็นอีกครั้งนึงไฟท้ายเป็นไฟท้าย แอล อี ดี แล้วนะ เต็มระบบ ถ้าเป็นก่อน facelift อะไฟท้ายมันจะ มีหลอดไส้ตรงไฟถอยเนี่ย อี สองร้อย ใช่ไหมฮะ ไฟท้ายจะเป็นเส้น fiber optic เต็มระบบเลยก็จะมีความ งดงามมากกว่า อ่ะโอเคท่านผู้ชมก็ประมาณนี้ มือเปิดเป็นสีเดียวกับตัวรถรอบข้างคิ้วก็จะเป็นโครเมียมก็ถือว่า เน้นความหรูหราสง่างามและอีกจุดหนึ่งที่ มันถูกตัดออกก็คือม่านข้างเนี่ยท่านผู้ชมไม่มีม่านข้างในคันนี้ น่าเสียดายมาก ถ้าเป็น ก่อน facelift มีม่านข้าง อ่ะเดี๋ยวผมจะพาไปดูในส่วนของ โฉมก่อน facelift นิดหนึ่งอ่ามันมีอยู่ด้านหน้า จะเห็นว่าหน้าตาเป็นยังไงเห็นไหมท่านผู้ชมดูที่ อี สองห้าศูนย์ ซี ดี ไอ คันนี้เห็นไหมฮะคันนี้เป็นดีเซลนะ เนี่ยไฟท้ายไม่เหมือนกันแล้วตัวนี้จะมีหลอดไส้เห็นไหมมีหลอดไส้แล้วก็มีไฟถอยตรงนี้เป็นหลอดไส้ ตัว facelift เนี่ยมันจะเป็น แอล อี ดี Fiber Optic เต็มระบบเลยแต่รุ่นนี้เนี่ย มันเป็นหลอดไส้อยู่ ก็คือ โฉม facelift เนี่ยสวยงามกว่า ในมุมของผมนะผมชอบ อความทันสมัยก็จะเป็นตัว facelift แต่ถ้าราคาก็จะเป็นตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ได้ดีเซลนะตัวนี้ก็จะถูกกว่าไอ้ตัวนี้ก็จะทนทานกว่าเพราะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล ประหยัดน้ำมันเนี่ยก็ ห้าถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตรเลยนะจุดขายของมันเนี่ย นี่หน้าตาเป็นแบบนี้ เนี่ยเขาเรียกว่าโฉมสีตา เนี่ยเห็นไหมไฟแยกหรือบางคนก็เรียกไฟแยกบางคนก็เรียกไฟข้าวหลามตัด เนี่ยคันนี้เป็นปี สองพันสิบ นะเนี่ยมีไฟตัดบอกตรงนี้ด้วยเป็น elegant เนี่ยรุ่นใหญ่ของเขาก็จะ elegant ก็จะเน้นความหรูหราสง่างามก็จะเน้นเป็นโครเมียมกระจังหน้าก็เป็น คลาสสิกเช่นเดียวกันมีดาวบนฝากระโปรงเช่นเดียวกัน นี่ฮะ แต่ถ้าหากว่าเป็น เอ เอ็ม จี นะบางคนก็จะบอกว่ามี เอ เอ็ม จี เอ เอ็ม จี ก็จะเป็น เกรส่วนใหญ่นะก็จะมีหลังคาแก้ว ล้อ เอ เอ็ม จี มีชุดแต่ง เอ เอ็ม จี จากโรงงาน อ่าแต่คันนี้เนี่ยเห็นไหมจุดที่มันต่างเนี่ยมันก็จะมีม่านข้าง แล้วก็ม่านหลังเป็นไฟฟ้า เนี่ยม่านข้างมันเหนือกว่าเหนือกว่าตัว facelift ท่านผู้ชมผมถือว่าเป็นจุดขายของมันนะ แล้วก็ภายในจะตกแต่งด้วยลายไม้เงา เบาะหนังอัลปาก้าเกรสีเทาอ่อนแต่ถ้า facelift เป็นสีดำใช่ไหม คือการตกแต่งภายในเนี่ย มันแล้วแต่คนชอบ แต่โดยส่วนตัว ผมก็ ชอบอะไรที่มันโปร่งโล่งสบาย ดูสบายตาอย่างสีเทาเนี่ยเอาปากกาเกเนี่ยผมก็โอเคนะ นี่ประมาณนี้ถือว่าโอเค แต่ถ้าเป็นสีดำเนี่ยมันจะเหมือนเหมือนกับว่ามันสปอร์ตเน้นสปอร์ตประมาณนั้น นี่พวงมาลัยเป็นสีก้านเหมือนกัน แต่ว่า รูปแบบของมันเนี่ย จะดู ไม่ทันสมัยเหมือนตัว facelift เกียร์อัตโนมัติคันนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติห้า speed แต่ถ้า facelift เป็นเกียร์เจ็ด speed จะอยู่ตรงที่คอพวงมาลัยเดี๋ยวตัวนี้ก็ยังอยู่ที่คอนโซลกลางอยู่ แล้วก็รุ่นเป็น Elegant ตรงนี้ เนี่ยเบาะไฟฟ้า memory สามจุดมีเหมือนกัน ที่นั่งตอนหลังก็นั่งได้สี่คนสบายๆเหมือนกันห้าคนอึดอัดไปนิดนึงอ่ะ ส่วนล้ออ่ะตัวนี้ก็จะเป็นล้อ multi-spoke ตัดด้วยยางสองสี่ห้าสี่ห้าสิบเจ็ดเช่นเดียวกันก็คือแม็กขอบสิบเจ็ดเช่นเดียวกัน เนี่ยให้เห็น ฝั่งคนขับอีกนิดหนึ่ง เนี่ยเบาะไฟฟ้า memory สามจุด มือเปิดเป็นโครเมียมสวิตช์กระจกเป็นสีดำนี่ฮะ เบาะที่นั่งคนขับก็เป็นสีเทา เอาปากกาเกแนวเบาะก็คือแนวตั้งเหมือนกัน นี่ฮะ พวงมาลัยสีก้านอ่ะคันนี้ก็เลขไมล์แสนสองแสนสองหมื่นห้าพันก็ไมล์น้อยด้วยนะไมล์น้อยกว่าคันนี้อีก เป็นดีเซลด้วย อ่ะเดี๋ยวผมจะพาไปดูส่วนของเครื่องยนต์นิดนึง จะได้เป็นความรู้เนาะท่านผู้ชมเผื่อมีคนสนใจ นี่พอเราเปิดฝากระโปรงขึ้นมาก็พบกับเครื่องยนต์ดีเซล นี่ฮะดีเซลฝาดำใหญ่ประมาณนี้แหละ ดีเซลสี่สูบ สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม ซีซี หรือว่า สองจุดสอง ลิตร เป็นดีเซลเทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์ก็ให้แรงม้าสูงสุด สองร้อยสี่ แรงม้า ที่ สามพันแปดร้อย รอบต่อนาทีส่วนแรงบิดก็ ห้าร้อย นิวตันเมตรที่ หนึ่งพันหกร้อย รอบถึง หนึ่งพันแปดร้อย รอบต่อนาทีก็คือว่าเป็นรถที่ แรงบิดสูงในรอบต่ำขับดีมากสมรรถนะยอดเยี่ยมมากแล้วก็ประหยัดน้ำมันเป็นเลิศเป็นจุดขายเป็นมันเด็ดของดีเซลเลยทีเดียว นี่ครับ ก็คร่าวๆประมาณนี้นะ สำหรับคนไหนที่ยังชอบดีเซลอยู่นะ ก็คันนี้ก็น่าสนใจ นะครับราคาก็ ประมาณสัก ห้าแสน กว่าๆ ก็ได้เป็นเจ้าของแล้ว ถูกกว่าถูกกว่าโฉมก่อนอ่าถูกกว่าโฉม facelift เป็นแสน อ่ะโอเคเดี๋ยวผมมาสรุปอีกครั้งหนึ่งท่านผู้ชมก็คือถ้าไม่อยากกินข้าวลิงนะ ถ้าคุณจะซื้อรถเบนซ์ E-Class e200 Facelift หรือว่า e200 Executive คันนี้ คุณก็จะต้องให้ช่างเนี่ย ตรวจสอบ โดยใช้สตาร์และก็ความเชี่ยวชาญ ตลอดจนการซ่อม ก่อนเสีย ตามที่ผมอ่านให้ฟังเมื่อต้นคลิป นะซึ่งคันนี้เนี่ยก็จะจบไปประมาณ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท จะมีทั้ง ปั๊มติ๊ก ลูกลอย โอริงปั๊มติ๊กวาล์วน้ำน้ำยาหม้อน้ำปั๊มน้ำ oil เครื่อง โอริงท่อรั่วไม่ดีท่อ vacuum แล้วก็ค่าแรงก็คือส่วนใหญ่จะเป็นการเก็บงานเกี่ยวกับการรั่วซึม นั่นเอง นะก็ถือว่าเป็นการทำอยู่ถูกต้อง แล้วก็สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ อยากจะ service รถเบนซ์ มือสอง รถเบนซ์ที่หมด warranty จากศูนย์ก็สามารถจะขอคำแนะนำความปรึกษาจาก benz vip ได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ห้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ห้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง ห้า benz vip ตั้งอยู่ซอยรามอินทรา เก้าสิบสาม กรุงเทพมหานคร เปิดตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา อยากจะมาใช้บริการแนะนำให้นัดคิวก่อนจะได้ไม่เสียเวลานะเผื่อรถติดห้อยเผื่อช่างเขาติด service จะได้ไม่เสียเวลา อีกครั้งหนึ่งเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ห้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ห้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง ห้า เบนซ์ วี พี การันตีอะไรหนึ่งปี การันตีมากที่สุดเจ้าเดียวในรามอินทรา เบนซ์ วี พี ช่วยคุณมีชีวิตดีขึ้น ง่ายๆ